กรุงรัตนโกสินทร์นั้นก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ วันอาทิตย์ยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
เมษายนนี้ก็จะครบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งย้อนไปตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีการจัดงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมาแล้วถึง สาม ครั้งด้วยกัน
ค่ะ
แต่ละครั้งก็จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่นะคะ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของประเทศไทยเลยค่ะ เราไปติดตามรายงานทั้งหมดนี้นะคะ จากคุณเฉลิมศรีปรีงามกันค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศสยามประเทศก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้าเทียบอายุของกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครอยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปี อดีตเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี โปรดเกล้ากระทำพิธียกเสาหลักเมืองกรุงเทพมหานครใกล้กับพระบรมมหาราชวังในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เรียกว่าพระราชพิธีนครฐาน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองที่สร้างขึ้น ซึ่งภายในศาลหลักเมืองมีช่องบรรจุดวงชะตาเมืองไว้ด้วย บรรยากาศงาน National Exhibition ที่ท้องสนามหลวง ขายสินค้าไทยตลอด สาม เดือน ในการเฉลิมพระนคร หนึ่งร้อย ปี ในรัชกาลที่ ห้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า มีประชาชนทั่วสยามร่วมงานอย่างคับคั่งการเฉลิมพระนครครั้งนี้ รัชกาลที่ ห้า ได้โปรดเกล้าให้อังกฤษผลิตเหรียญสัตพันษามาลา หรือเหรียญห้ารัชกาล มีพระพักตร์ห้าพระองค์ ตั้งแต่รัชกาลที่ หนึ่งถึงห้า จำนวน สี่พัน เหรียญ ปีนั้นหนังสือพิมพ์ลอนดอนนิวส์ได้ตีพิมพ์การเฉลิมพระนครของสยามร้อยปีไปทั่วอังกฤษด้วย ส่วนการเฉลิมพระนคร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีในรัชกาลที่ เจ็ด ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพิ่งผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การจัดงานให้ทรงรำลึกถึงคุณประโยชน์ของรัชกาลที่หนึ่ง จึงโปรดเกล้าสร้างสะพานพระพุทธยอดฟ้า ใช้เทคโนโลยีไฮดรอลิกเปิดตรงกลางสะพานให้เรือข้ามได้ จากฝั่งธนมาฝั่งพระนคร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กรุงเทพมหานครอายุ สองร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าตราสัญลักษณ์แรกของการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ เพื่อให้ประชาชนนำไปประดับแสดงในของที่ระลึก ซึ่งทั้งหมดถือเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของไทย ที่ทางพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครได้รวบรวมไว้ และจะนำไปให้ประชาชนได้ร่วมชื่นชม ในงาน สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ บ่งบอกถึงความเกรียงไกรในสยามของบรรพบุรุษไทย
การสมโภชแต่ละครั้งคือการที่พระนครมีอายุยืนยาวจนกระทั่งเราได้สามารถประกาศเกียรติกายเกียรติเกียรติก้องของเราเนี่ยให้ทุกคนได้รู้ได้ทั้งครั้งเมื่อหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วก็สองร้อยปีที่ผ่านมาไม่นานนี้ซึ่งเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าเราก็จะได้ฉลองสองร้อยห้าสิบปีด้วยกัน
การเปลี่ยนผ่านถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีของกรุงรัตนโกสินทร์ นักประวัติศาสตร์มองว่าได้เปลี่ยนแปลงจากรุ่นสู่รุ่นทั้งสังคมวัฒนธรรมและการเมือง เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ถ้าโดยเทียบกับ ประเทศหลายๆประเทศเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็ดีไม่น้อยนะครับ เพียงแต่ว่าผมคิดว่ามันอะไร ความเปลี่ยนแปลงเนี่ย เศรษฐกิจไปแล้วสังคมไปแล้วเดินหน้านะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กรุงเทพมหานครจะมีอายุครบ สองร้อยห้าสิบ ปี และเป็นอีกครั้งที่จะมีพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ที่ยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์สำคัญของชาติไทย